วันแรก day แรกนะคะเราได้ขอบคุณตัวเองขอโทษตัวเองไปแล้วนะคะวันนี้นะคะ day 2สิ่งที่เราจะมาทำก็คือการขอบคุณทุกสรรพสิ่งรอบตัวเรา day 2เราจะเริ่มต้นจากห้องนอนของเราก่อนนะคะ day แรกเราขอบคุณร่างกายเราขอบคุณตัวเองเสร็จแล้วใช่ไหมให้เราขอบคุณที่นอนของเราค่ะ ขอบคุณหมอนที่ให้เราได้นอนหนุนนอนหลับสบาย นอนหลับฝันดี ขอบคุณผ้าห่มที่ปกคลุมตัวเราให้ความอบอุ่นให้กับเราในยามที่เราหลับนอน ขอบคุณห้องนอนของเราค่ะ ขอบคุณแม้กระทั่งโคมไฟขอบคุณแม้กระทั่งหมอนข้างของเรา วันนี้ค่ะ สิ่งแรกเมื่อเราขอบคุณที่นอนของเราแล้วนะคะ หลังจากนั้นวันทั้งวันเราไปที่ไหนก็ตาม ที่เราเห็นสิ่งดีๆ เข้ามาให้เราขอบคุณ ยกตัวอย่างเช้านี้คุณกินข้าวเหนียวหมูปิ้งขอบคุณข้าวเหนียวหมูปิ้งเช้านี้นะ อร่อยมากทำให้ฉันอิ่มท้อง เห็นน้องหมารู้สึกดีก็ขอบคุณน้องหมาที่มาสร้างรอยยิ้มให้กับเรา ขอบคุณทุกสิ่งค่ะ ที่ทำให้เรารู้สึกดีรู้สึกสบาย day หนึ่งการขอบคุณร่างกายเราจะขอบคุณแค่ก่อนนอนและ ตอนตื่นเช้า แต่การขอบคุณทุกสรรพสิ่งเราสามารถขอบคุณได้ตลอดเวลา ขอบคุณได้ทุกช่วงเวลาที่เรารู้สึกดี เรารู้สึกมีความสุข เราสามารถขอบคุณได้ทุกช่วงเวลา สิ่งที่สำคัญที่สุดในการขอบคุณก็คือ ความรู้สึกค่ะ เราต้องขอบคุณด้วยอารมณ์ความรู้สึกของความสำนึกรู้คุณจริง ๆ ไม่ใช่ขอบคุณเพราะฉันต้องขอบคุณ ขอบคุณเพราะฉันอยากสำเร็จ คุณต้องขอบคุณจากความรู้สึกจริง ๆ วันนี้ยกตัวอย่างวันนี้คุณจะขอบคุณห้องนอนของคุณ คุณคิดดูถ้าคุณไม่มีห้องนอน คุณไม่มีบ้าน คุณจะไปนอนที่ไหน เพราะฉะนั้นนั่นแหละ คุณต้องขอบคุณจากความรู้สึกที่วันนี้คุณยังมีบ้าน คุณยังมีที่นอน ขอบคุณจากความรู้สึกจริง ๆ เพราะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดทำงานผ่านอารมณ์และความรู้สึก เขาฟังภาษาคนไม่รู้เรื่อง เขารู้แต่ว่าเรารู้สึกยังไง เอาง่าย ๆ วันนี้ สังเกตตัวคุณ วันไหนที่คุณหงุดหงิดแต่เช้า วันนั้นทั้งวันของคุณจะมีแต่เรื่องราวที่ทำให้คุณหงุดหงิด สิ่งที่คุณต้องรู้ก็คือกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดทำงานผ่าน อารมณ์ความรู้สึกคุณรู้สึกแบบไหนคุณจะได้แบบนั้น เพราะฉะนั้น ทุกครั้งของการขอบคุณ ขอบคุณด้วยความสำนึกรู้คุณ ขอบคุณจากหัวใจจริง ๆ และสิ่งที่เราต้องทำต่อไปค่ะ ก็คือการโปรแกรมตัวเองค่ะ โปรแกรมตัวเองในสิ่งที่เราปรารถนาอยากที่จะเป็นด้วยคำพูดของเรา ยกตัวอย่าง โมเธอรู้ไหมว่าเธอคือนักขายมือทองนะ โมเธอรู้ไหมไม่ว่าเธอจะหยิบจับอะไร เธอก็ขายได้ขายดี โมเธอรู้ไหมว่าเธอคือสุดที่รักของทุกคน โมเธอรู้ไหมว่าเธอนับวันเธอยิ่งสวย เธอยิ่งเก่งขึ้นทุกวัน โมเธอรู้ไหมว่าใครๆก็อยากมาร่วมงานกับเธอ โมเธอรู้ไหมว่านับวันทีมงานของเธอยิ่งขยายเติบโตเติบโตมากขึ้นไปเรื่อยๆ โมเธอรู้ไหมยิ่งเธอออกมาแบ่งปัน ยิ่งเธอสร้างคุณค่าให้กับผู้คนมากเท่าไหร่ เธอยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้น โมเธอรู้ไหมว่ายิ่งเธอเบิกบานมากเท่าไหร่ เงินทองยิ่งหลั่งไหลเข้ามาหาเธอมากขึ้นเท่านั้น โมเธอรู้ไหมยิ่งเธอเบิกบานมากเท่าไหร่ การงานการเงินของเธอยิ่งผลิดอกออกผลเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากขึ้นเรื่อยๆ นี่ค่ะ เป็นตัวอย่างนะคะ ให้เราโปรแกรมตัวเองในสิ่งที่เราปรารถนาอยากจะเป็น 10 อย่างให้กับตัวเราค่ะ สรุปนะคะ Day 2 วันนี้ที่คุณต้องทำก็คือทำ Day 1 ก็คือขอบคุณตัวเอง ต่อเนื่องมา Day 2 ขอบคุณทุกสรรพสิ่งรอบตัวคุณ และโปรแกรมตัวเอง 10 อย่างในสิ่งที่คุณปรารถนาอยากจะเป็น แล้วเจอกัน Day 3 ค่ะ